สวัสดีครับ ผมนายรังสรรค์บุญมาแทนครับครูกศนตำบลไม้ดัดอำเภอบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีของเราครับ วันนี้นะครับกศนตำบลไม้ดัดนะครับก็จะได้มานำเสนอกิจกรรมดีๆ ให้กับพี่น้องประชาชนได้มาศึกษาเรียนรู้กันง่าย ๆนะครับ โดยภารกิจกศนได้ส่งเสริมชาวบ้านทำกิจกรรมเกี่ยวกับ การเพาะเห็ดนางฟ้านะครับ แต่ปัญหามีอยู่ว่าถ้าชาวบ้านได้ก้อนเห็ดไปจำนวนประมาณ 5-7 ก้อน จะใช้วัสดุอะไรในการที่จะนำก้อนเห็ดเนี้ยไปไว้นะครับกศนตำบลไม้ดัดก็เลยได้คิดค้นวิธีการนะครับ ได้นำยางรถยนต์นะครับ มาทำเป็นโรงเรือนเห็ดเล็กๆนะครับ เป็น เซตเล็กๆ เซตอิ่มเพราะสุขนะครับ โดยใช้สโลแกนว่า เพาะเห็ดเพาะสุขนะครับ เดี๋ยวมาเรียนรู้วิธีการนะครับในการที่จะนำก้อนเชื้อเห็ดเนี่ยมาอยู่ในยางรถยนต์นะครับ จะทำยังไงขั้นตอนแรกนะครับ เราจะนำยางรถยนต์เนี่ยมาตัดนะครับ โดยใช้ คัตเตอร์นะครับ โดยใช้คัตเตอร์เล็กๆนี่นะครับ ตัดยางรถยนต์ออกนะครับ เมื่อเราตัดยางรถยนต์ออกแล้วนะครับ เราก็จะนำสว่านนะครับ มาเจาะยางรถยนต์ในส่วนที่เป็นแก้มลิงด้านล่างนะครับ เพื่อให้น้ำระบายนะครับไม่ขัง ทำให้ยุงเนี่ยไม่มารบกวนนะครับ แล้วขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะนำ ทรายและก็หินเกล็ดนะครับ เอามาโรยนะครับ ช่วงตรงกลางระหว่างวงเนี่ยนะครับ เราจะใช้หินเกล็ด เพื่อเวลาดอกเห็ดออกมาแล้ว จะได้ไม่โดนดินโดนสิ่งปฏิกูลอื่นๆนะครับ ส่วนที่เป็นแก้มลิงนะครับ เราจะใช้หินเกล็ด กับทรายนะครับ เพื่อที่จะทำให้เก็บความชื้นได้ดีนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการเมื่อได้แล้ว เราจะนำยางมาเรียงกันให้เป็น 2 ชั้นนะครับ เมื่อเรียงกันเป็น 2 ชั้น เราจะมีภาชนะสำหรับปิดนะครับ เพื่อกันไม่ให้ลมมันผ่านทำให้ดอกเห็ดแห้งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดเล็กๆ สามารถทำเองได้ที่บ้านนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลงมือทำกันแล้ว ถ้า ท่านที่รับชมรับดูอยู่สนใจฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกศนตำบลไม้ดัดนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชน เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยครับ